ทุกคนนี่ร้านน่ารักมากร้าน เจนี่ค่ะเจนี่ส้มตำตรงนี้ดังมากเลยนะเดินผ่านนะทุกคนตรงก่อนจะถึงคนเดินเนี่ยนะที่เซเว่นนี่ค่ะเซเว่นเขาจะสร้างแบบนี้ค่ะดูเหมือนแบบปรับตัวเข้ากับธรรมชาติอยู่นะไม่มีความสีเขียวสี แดงอะไรเงี้ยค่ะนี่นีปาปายาทุกคนมีส้มตำนะฮะเดินเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็น Castaway Resort เลยทุกคนจากนี้เพิ่งเปิดค่ะยังเช้าตรู่อยู่เลยเดี๋ยวเราพาไปถนนคนเดินอีกนิดนึงเช้าๆก็ยังไม่ตื่นค่ะแต่ร้านพี่นีปาปายาเนี่ยเขาจะแบบ เปิดแล้วอาหารตามสั่งก็เริ่มออกแล้ว นี่ค่ะ บรรยากาศเช้าๆฝนตกนะฮะทุกคน ฝนตก นี่ไง อันนี้ไงอันนี้เป็นแนวแบบโรตีค่ะกาแฟสดโรตี นุชโรตี4สาขาแต่นี้เป็นเกาะหลีเป๊ะนะฮะคำขวัญประจำจังหวัดของสตูลจำได้ยังทุกคน สะอาดสงบ ธรรมชาติอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคำขวัญประจำจังหวัดสตูลแบบเก่าเขาจะมีคำว่าไก่ดำจำปาดะจะมีผลไม้จำปาดะอยู่ด้วยประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะเดินมาจาก Castaway บรรยากาศกันเองมากทุกคน นะฮะ เห็นไหมเช้าๆก็ยังไม่ตื่นกันฮะ มีร้านเจนีเปิดไวบริการ แบบ เช้าตรู่อาหารตามสั่งก่อนเลยแล้วก็นั่งกินที่ร้านก็เริ่มสายไปแล้วก็ถึงจะเริ่มมีคนแล้วก็ตอนเย็นนี้เริ่มคึกคักเข้าไปอีกทุกคน นี่ฮะบรรยากาศถนนคนเดินนี่ถนนคนเดินของเขาแบบทำด้วยอย่างนี้เลยนะถนนแบบปูพื้นอย่างดี นี่ฮะ พระพรหมอยู่ตรงนี้ พระพรหมอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะ เนี่ยเดินลงไปก็จะเป็นหาดพัทยา มีร้านชานมใช่ไหมอาวชาอาวที่แปลว่านกฮูกอะฮะทุกคน แล้วก็เดิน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 ก็จะเจอนุชโรตีผลไม้ชาชักอร่อยมากนะฮะ อร่อยมาก นี่ฮะ นี่ ดูร้านนี้สวย นี่ฮะเช้าๆคนยังไม่เปิดร้านกัน นะครับ ร่มรื่นเนาะ ไปดูหาดพัทยาไหม ลงไปดูหาดพัทยาสักหน่อยไหนๆก็มาแล้วเนาะทุกคน จะได้รู้ว่าร้าน เจนีปาปายาเนี่ยอยู่ตรงถนนคนเดิน เดินอีกนิดก็จะลงหาดพัทยา ไปอีกหน่อยก็จะเป็นหาดซันเซ็ตอะไรประมาณนี้ฮะ ทุกคน
ใช่ไหม
ไว้นี่ไง
น้ำ20 20
นี่ไงนุชโรตีผลไม้ชาชัก
20 20 สวัสดีค่ะ
อ้าว อ้าว มาแต่เช้าเลย
เปิดร้านเช้าค่ะพี่
น่ารักมากนี่ฮะร้านนุชโรตีเปิดตั้งแต่7 โมงใช่ไหม
ไปไหนคะ
เดินสำรวจ
หน้าหาดกำลังสวยเลยไปลองเดินไปดู
ความเป็นใช่ไหม นี่ฮะทุกคนสาขา1อยู่ตรงนี้ นี่ฮะนุชโรตีทุกคนจ้ะทุกคนต้องมานะ เป็นโรตีแบบใส่ผลไม้ใส่กล้วยใส่มะม่วงได้อะทุกคนนี่ ร้านน่ารักมากอยากให้ทุกคนมาหลีเป๊ะนะอุดหนุนร้านเด็ดๆร้านดีๆปังๆอร่อยอร่อยทุกคนจ้า จริงๆทุกร้านเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ใครจะกินอะไรก็เลือกได้ตามอัธยาศัยแต่ร้านที่เรา มาเยือนเนี่ยอยากให้ทุกคนตามรอยมาแสดงว่าโคตรน่ารักเลยทักทายมิตรภาพเราถึงต้องบอกต่อรสชาติเลิศอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงร้านที่เราไปเหยียบไปเยือนนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมมีหมดเลยนี่มีเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต นะฮะ นี่ไก่ทอดหาดใหญ่เขายังไม่เปิดนะแต่ก็ย้ำอีกทีหนึ่งใครจะกินไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้จะต้องมีหอมแดงทอดกรอบโรยข้าวเหนียวข้าวเหนียวต้องนุ่มนะฮะ ข้าวเหนียวคือต้องข้าวเหนียวเคี่ยวงูเวลาเย็นแล้วจะไม่คืนตัวจะอร่อยนะฮะต้องใช้ข้าวเหนียวที่มีคุณภาพประมาณนี้เลยแต่บางเจ้าเนี่ยเขาจะใช้ข้าวเหนียวที่แบบออกจากกระติกร้อนต้องกินให้หมดไม่นั้นเดี๋ยวจะแข็งนะฮะ จะคืนตัว แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดบางจิ้มบางน้ำจิ้มเดี๋ยวนี้เขาไปประยุกต์เป็นแจ่วก็มีฉะนั้นเนี่ยน้ำจิ้มก็แล้วแต่ใครจะถูกปากแต่ที่แน่ๆไก่ต้องนุ่มเหมือนกันนะ ไก่ทอดหาดใหญ่ต้องใช้ไก่ที่ชุ่มเขาบอกว่าแช่นมอะไรประมาณเนี้ย แช่นมนี่เซเว่นก็จะเป็นแนวสีสันและร้านนี้สาขานี้จะมี2สาขา เลยนุช มา นี่บางรุน3นี่สาขา4อยู่ตรงนี้ทุกคน สาขา4นะฮะ สาขา4ของนุชโรตีผลไม้ผลชาชักแต่ชาชักเขาเข้มข้นอร่อยจริงทุกคน อ่ะอันนี้บางรุนด้วยอีกสาขาหนึ่งอ๋อตรงนี้ไงที่เขาเน้นซีฟู้ดใช่ไหมฮะ โอเคหรือก่อนจะถึงหาดพัทยา ไหนอาวชาอยู่ตรงไหนอาวชาอยู่ข้างหน้า อาวชาอยู่ข้างหน้า ทุกคนเมื่อกี้เผลอไปกดเอาหน้าตัวเองเข้ามาในกล้องอีกแล้วขอโทษนะฮะ ไม่พร้อมที่จะออกสื่อทุกคน ว้ายตายแล้วทุกคนชาวประมง หุ่นดีมาก นี่คือ บรรยากาศทางเข้าเกาะหลีเป๊ะทางถนน Walking Street ซึ่งจะไป Castaway ไปเจนีปาปายาได้ไปนุชโรตีผลไม้ชาชักได้ นี่ฮะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่เรือเฟอร์รี่ แต่พรุ่งนี้เราจะกลับถูกไหมเราจะไปเรือ Akira speedboat ทุกคนนี่ฮะ ทางนู้นนะขึ้นตรงนู้นฮะ 11:30 ทุกคน นี่คือ น้ำทะเลหาดพัทยา หาดพัทยานี่ไม่ใช่หาดพัทยาชลบุรีนะฮะ เป็นหาดพัทยาของหลีเป๊ะสตูลสตูลมาจากคำว่า Santol สตูลแปลว่ากระท้อนซึ่งมีผลไม้กระท้อนเยอะมากที่นี่นะฮะแล้วก็มีจำปาดะ นะฮะสัตว์น้ำประจำสัตว์ประจำจังหวัดของจังหวัดสตูลก็คือปลาการ์ตูนฮะปลาการ์ตูนเส้นขาวด้วยนะเขามีเส้นขาวตรงลำตัวแล้วก็ถ้าเป็นดอกไม้ก็ดอกกาหลงเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคนซึ่งอยู่ถ้าฝั่งพระอาทิตย์ทางขึ้นทางนั้นเรียก sunrise เป็นหาด Sunrise ที่เป็นที่ตั้งของ Castaway แต่เวลามันตกมันจะตกฝั่งไหนฝั่งนู้นใช่ไหม เราต้องไปทางนี้ค่ะทุกคนเนี่ยฮะที่เรากำลังถ่ายอยู่ก็จะเป็นฝั่งพระอาทิตย์ตกดิน ก็จะมีรีสอร์ทอะไรของเขาไป นี่คือหาดพัทยานะท่านทุกคนเดินทะลุถึงกันหมดใครมาหลีเป๊ะอย่างงงไม่ต้องทำมาเป็นอุ้ยไปถึงยากเดินไกลเดินไปหาด Sunset อ่ะก็อาจจะแบบกิโลกว่าๆถูกไหมไม่ไกลหรอกกิโลกว่าเท่ากับเดินรอบสนามฟุตบอล2รอบกว่าๆแต่จากหาด Sunrise เดินไปหาด Sunset ตรงอีกด้านหนึ่งอะนะนั่นก็สวยค่ะใกล้เข้าไปอีกนะฮะแล้วก็เดินทะลุ Walking street ส่วน นะฮะ หาดอะไรอีกหาดมันมี4หาดทุกคนแต่หาดที่ดังๆเนี่ยก็คือหาด Sunrise Sunset แล้วก็หาดพัทยามีอีกอันหนึ่งมาทาหาดมาทาหรือหาดอะไรสักอย่างหนึ่งอันนั้นคนจะไม่ค่อยพูดถึงเขาสวยอีกแบบหนึ่งนะฮะทุกคน นี่ ให้ผู้ชายคนนี้เดินลงน้ำ นี่ถอดเสื้อแล้วทุกคนถอดเสื้อแล้ว นี่ทุกคน เราก็พูดไปให้เป็นสีสันอย่าถือสานะฮะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะเขากลัวเปียก นี่เราจะเห็นผู้ชายปีนอย่างนี้เลยทุกคนซูมเอาเองนะ นี่ค่ะ เขาปีนเรืออย่างนี้เลยทุกคนยอมเปียก ทำไมเขาไม่ถอดข้างล่างด้วยอ่ะ หุ่นดีอยู่นะทุกคน เนี่ยสวยมาก หาดพัทยา นี่ค่ะทุกคนเราจะมี2ช่องนะนี่อีกช่องหนึ่ง ทะเลสวยมากตรงอ่าวพัทยาหาดพัทยาไม่ได้อ่าวนะฮะ อันผู้ชายคนนั้นก็ออกเรือไปแล้วน่าจะไปกับเขาเนาะเมื่อกี้ นั่นน่ะทะเลสวยมากไล่เฉดสีมาดูด้วยสายตายิ่งสวยทุกคน นี่คือทางขึ้น Walking Street ป่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านร้านนุชปาปายา ร้านไม่ใช่ร้าน นีปาปายาแล้วก็นุชโรตีชาชักผลไม้ หมาน่ารักเนาะ ทุกคน หมาน่ารักมากเห็นไหมนี่คือ Walking Street ตรงทางขึ้นของหาดพัทยาเดี๋ยวจะไป Castaway แล้วมัวแต่พูดนะทุกคน หมาหิวฮะหมาหิว ร้านนี้ก็โอเคค่ะทุกคน อยู่ริม เริ่มต้นทางของ Walking Street ทุกคน นี่ทุกคนแผนที่ เกาะหลีเป๊ะอยู่ตรงนี้ นะฮะนี่ฮะ เกาะเยอะมาก นี่อันนี้นุชโรตีผลไม้ชาชักอันนี้สาขาเท่าไหร่สาขา3ทุกคนสาขา3ตรงนี้เลยเนี่ยเลี้ยวเข้าไปตรง Walking Street นะฮะที่เราเดินมานะฮะ นี่ฮะเลิศมากเลยนะฮะนี่สาขา3นี่ฮะเราจะไป Castaway